เริ่มถ่ายแล้ว
เริ่มแรกก็ตั้งกระทะ เอาน้ำมัน เอาน้ำมันผัดเนี่ยใส่ไปได้เลย ตราห้าดาว อันนี้เป็นสูตรต้นตำรับ จะไม่เผ็ด เผื่อเด็กกินได้
อ๋อ เห็นบางที่เขาก็ใส่พริกนะ
ก็ใส่ทีหลังเอา จากนั้นเราก็เอา พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็เอาเนื้อสัตว์ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วก็ผัดให้มันสุก
วันนี้ใช้เป็นกุ้งอย่างเดียวเหรอ
วันนี้เราใช้กุ้งอย่างเดียวนะคะ พอกุ้งเริ่มสุกแล้วนะ เราก็เอาเส้นใส่ลงไป จริงๆเราจะใช้เส้นแบบไม่ต้องแช่น้ำก็ได้ แต่ว่ามันจะใช้เวลาสุกนาน แล้วเราก็เลยเอาเส้นเนี่ยมาแช่น้ำไว้ก่อน เพื่อเส้นจะได้นิ่ม แล้วก็ลดการเติมน้ำเปล่าให้ลดลง มันจะได้มีความเข้มข้นมากขึ้น แล้วเราก็ผัดไปจนกว่า น้ำมันจะแห้ง เห็นไหมขณะที่เส้นเราแช่น้ำนะ มันยังดูแข็งเลย
อืม
เติมน้ำไปอีกหน่อย
ถ้าใส่เต้าหู้ก็เป็นผัดไทยแล้ว
ใช่ ใส่เต้าหู้กับถั่วลิสงก็จะเป็นผัดไทย แต่วันนี้เราจะทำแบบใส่ไข่ เพราะว่ามีเด็กอยากกินไข่
อืม
ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะแห้ง งวดเข้าไปในเส้น
บางที่เขาก็ใส่หอมเจียวก่อนนะ หรือกระเทียมเจียว
เดี๋ยวเรา ใช้โรยเอา เอาละน้ำเริ่มแห้งแล้วทีนี้เราก็ใส่ถั่วงอก
แล้วกุ้งเล็กเอามาทำอะไรเนี่ย
เอาไว้ใส่ทีหลัง แล้วเราจะใส่ผักโรยเป็นกุ้ยใบ กุ้ยช่ายก็ได้ แต่พอดีเด็กที่บ้านนี้ไม่กิน เราก็เลยไม่ใส่
อืม
อันนี้เป็นกุ้งฝอยแบบไม่ผสมสี ใส่เพื่อเพิ่มรสชาติลงไปอีก
อืม
เอิญหยิบกระทะผิดไซส์อะค่ะ เลยได้ใบเล็กไปหน่อย สำหรับสองคนก็กำลังดี
เริ่มจะ
ตอนนี้สุกแล้วนะคะ
อืม
ก็เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้
โอเค จบ
จบค่ะ ปิดไฟ